สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้นะคะแม่หมูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่บ้านของเซียนส่องดาวนะคะ จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาติดตามรับชมแนวทางเซียนส่องดาว งวดวันที่ 17 มกราคม 2567 ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับผม สวัสดีปีใหม่เนาะ โอ้ยงวดที่แล้ว
สวัสดีค่ะ
ครับ
เสียดายงวดที่แล้วนี่ไหม
<chuckles>
งวดเก่านะครับท่านผู้ชม
เขาแต่เลขหลังไมค์เนาะ
อ่า อืม
ค่ะ
<chuckles> 298เออ
อืม
<chuckles> ได้ซื้อไว้อยู่นะครับ
บ่ได้ซื้อค่ะ
อืม
เขาเจ้าเสียดายหลายคนอยู่
เนาะ
ซื้อคุยกันหลังไมค์
ส่งไปให้ 298
อืม
บ่อันคุยกันหลังไมค์นะ
ที่คุยกันหลังไม่
ครับ <chuckles>
อืมนี่เนาะ
ครับ
89พี่น้องอันนี้งวดเก่า
อันนี้
นะ
จับแต่28 29นะ <laughs> ว่า 98มันบ่จะออกเนาะ
<laughs> โอ้ย
ค่ะ
จังไหนสูตรนี่มันขึ้นมาล่าง
จังว่าเลขมันเดินโดดโดนอะเด้
อืม อืม
มันสิสับกัน มันสิบ่หลุดขาดสูตรนี่
อืม ครับ
งวดนี้ก็ได้3กับ4
อืม
สิบ่
เอา
อืมค่ะ
หลุดขาด
หลุดอยู่เนาะเซียนเนาะ
ครับ
ว่าเป็นหยังท่านผู้ชม
เลขเพราะว่ามันหลุดล่างไปขึ้นบนหลุดบนขึ้นล่างสูตรนี่
อ่าหลุด
ค่ะ
อ่า
มันบ่หลุดขาดเลย
อันนี้บนมาลางพี่น้อง8 กับ9
ครับ ครับ
เอางวดนี้ หาปีใหม่ หาได้โชคเนาะ
ครับ
ขยับไปนะครับผม อืมหาได้โชคน้ำเซียนเพิ่น อืม ขยับ
อืม
กระดาษขึ้นมาอีกนะครับผม อ่า
โอ้ อากาศดีเนาะค่ะ ร่มรื่นดี
ครับ
ข้างนอกเย็นดี
เย็นดี
งวดแรกของปีพี่น้องเบิ่งไว้ก่อนก็ได้เด้อถ้าท่านใดบ่ท่านได้ชอบ ถ้าท่านใดชอบก็จัดเลยนะผมเซียนส่องดาว วิ่งบน9 9กับ0เอางวดนี้ เก้าขึ้นมาแห้งนะครับ
จักแล้ว
อุ้ย เออ
มัน
มาตามสูตร
ตามสูตรเขาเจ้าเด้
<laughs>
เราก็ตามสูตรของเราคือกัน
อืม เอาท่านผู้ชม
สามตัวของเนาะ
สามตัวน้ำงวดนี่793
กลับเอาเด้อนี่ตัวนี้
593 โอ้
กลับตัวนี่ตัวนี้
เด่นบ่93นี่
ครับ
ท่านผู้ชม90 91 92 93 94
อันนี้เนาะ
ครับ เด่นเก้า
ถ้าผมเล่นแต่ตัวเดียวนี่เลข
93เลยว่าผม
ครับ
อันนี้เก้าอันนี้ 92นะครับเนาะ
แต่สูตร อัน92
90 91 92 93 94เด่น92พอมาครับ
2ครับ ครับ แต่ผมเล่นตัวเดียวนี่
เด่นตัวเดียววงตัวเดียวไปเลยครับผม
ครับ
หรือจังได
เอาไว้เพื่อเขาเจ้าเนี่ย <laughs> มักบ่
<laughs>
คือกันเด้คน
มาบ่คือกัน
ครับ
หลักศูนย์มาจับเห็นบ่
บ่ เพราะว่าอันมาน่ะซื่อ
ครับ เด่นคักๆคือเด่นเก่า วิ่งล่าง วิ่งสาม สามกับสี่
จักมันสิไปตัวใดเนาะเลขเนาะ
ครับ
เฮาเฮ็ดออกมามันก็ได้จั่งซี้ล่ะ
53
แต่ว่าก็เข้าก็ได้
63
พอได้ค่าปลาทูอยู่เด้อแต่ละงวดก็ได้
74 72 73เอาแต่ว่ามี72นะมันบับ
ครับ กันไว้
อันไว้มันว่า ครับ17 มกราคม67ครับ
เร็วเนาะ
<chuckles> คราวเดียวปีหนึ่งนะพ่อ
ครับ
ใกล้จะฮอดมือเลยดิ
แต่ว่าเลขนี่คันเฮ็ดเลขแล้วมาฝัน
อืม
มันแม่นอยู่เด้เนาะ
ค่ะ
อืม
แต่ผมเว้าได้เห็นบ่มันเลขมันออกแม่นอีหลีสร้างขึ้นเรือน
ครับ
ไปบนอีหลีเด้อค่ะ
ครับ
อันเน้นตัวนี้ครับแล้ววิ่งล่าง ขีดเส้นใต้นี้ผมนะ
ครับ
ครับผม 73
นี่
74
ทำนี่ล่ะ
ครับผม
เลขนี่ ผมเฮ็ดแล้ว มันสิคืองวดมื้อหนึ่งบ่
ครับ
งวดมื้อหนึ่งฝันเฮ็ดเลขแล้วเนาะฝันว่าสร้างขึ้นเรือนสร้างเข้าเรือนบ้านเลขที่298บ่
ครับ ครับ แมน
ค่ะ
ผมเว้านะ งวดนี้เฮ็ดเลขแล้ว ฝันว่าผู้เฒ่า
ครับ
เอาแขวมาให้สองเล่ม
อืม
อืม
เอาไปไว้บูชาเด้อ
อืม
ค่ะ
ตีเอาตัวเนาะ
ครับ อืม ฝันว่าผู้เฒ่าเอาแขวมาให้สองเหล่ม
<laughs> ครับ
ก็92แล้วครับผม
นี่แหละจังว่า แต่ว่าผมเล่นตัวเดียวดิเลข
<laughs> เอาเซียน ส่องดาวมักคือ93
ครับ
นี่ครับเพิ่นมักคือบนท่านผู้ชม93เอาทางนี้กันครับ FC เพิ่นได้เห็นชัดๆนะครับมีสายให้3ตัวความงวดนี่ โอ้90พี่น้องวิ่งบนวิ่ง9กับ9กับ0เด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ เด่นที่9นะครับ สามตัวสามตัวเน้นทางใดครับ
มักตัวนี้
มักตัวไหนครับ
ผมซื้อตัวเดียวนี่
ตัวไหนครับ
ซื้อกลับเอาตัวนี้
นี่บ่ครับผม
ครับ
593
นะครับ เอาท่านผู้ชม นะครับ
แต่ว่าผมไปเจิมมันเลขออกได้2 มื้อแล้วผมก็เฮ็ดเลขผมค่อยซื้อเบิ่ง
ครับ
ฝันว่าได้
อืม
เด็กน้อยอุ้มเด็กน้อยขี่เต็มเลยบัดนี้
อืม อืม
อืม
บาดนี้ สิไปอาบน้ำบัดนี้ ไปอาบน้ำตักน้ำนี่อันนั้นอ่างมาประเทศเป็นขี้อีกคือเก่า
ครับ อื
ถ้าฝันเห็นขี้นี่ได้เงินบ่คะ
ม
เห็นบ่51
โอ้ค่ะ
อืม
<laughs>
อืม
ลัทธิของพ่อถ้าฝันเห็นขี้คือได้เงินเนาะ
ครับ มันเป็น ครับ
อืม
ค่ะ
คัน
บางคนว่าซวย <chuckles>
คันขี้อาบขี้ขี้ติดนี่แม่นโลด
อืม
อืมค่ะ
ไอ้มาฝันว่าผู้เฒ่าเอาแขวมาให้นี่ฝัน ไอ้ใดอีกฝันที่หลังบ่
คืนมื้อเลขออก
อืม
คืนมื้อเลขออกเฮ็ดเลขแล้วนี่
ครับ
คำนวณเลขแล้วก็ นอน
ครับ
ผู้เฒ่าแขวมาให้
อืม
บานมือบาน2-3มื้อไปซื้อเลขบัดนี้
อ่า
ไปซื้อตัวนี้
ซื้อ93
ซื้อตัวนี้
หา93
ครับกับสองตัวนี้
ก็เลยฝันว่าอุ้มเด็กเด็กน้อยขี่เต็ม
ครับ ซื้อซ้ำนี่บ่ได้ซื้อหลายหาง
อืม ครับ
ซื้อตัวนี้ กับตัวนี้
อ่า เอาท่านผู้ชม
กลับเอา
นะครับ นี่ครับผม วิ่งบน9นะครับ3ตัว793 593ถ้าผู้ใดมักตัวข้างหน้าติด9 7 9 5 9ตัดเอาเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับเส้นซองดาวเพิ่นจับคู่ให้90 91 92 93 94นะครับเพิ่นเน้นตัวเดียวคือเน้น93เด้อท่านผู้ชมเด้อเน้นตัวเดียวคือ92เอ้ย93แต่เอาเพิ่นว่า92ก็ติดไว้กันไว้ นะครับหรือผู้ใด มักทั้งหมดกับ90 91 92 93 94นะครับหาคู่
ก็ว่า บ่น่าออกเลขสองหาง
บ่ครับผม90กับ91นี่
ครับ
ผมก็จัดไปหลายแล้วเส้นซองดาว
บ่น่าแต่เบิ่งได้ว่าบ่เชื่อ
ครับ
เพราะว่าสูตรมันสิเดิน
เดิน93
เลขสามตัว
92 93 94
เลขก็เต็มนี่คือกัน
ครับ
ครับนี่
72 73 74
ครับเท่านั้น
วิ่งล่าง3กับ4เด่นที่ 3
เดี๋ยวผมก็จะให้เบิ่งเลยงวดก่อนนี่
53 63 74 72 73เน้นที่74กับ 73ชุดล่าง
ครับ
นะครับผม
นี่เห็นบ่
อืม
มันติดเก้า
อืม ติดเก้า
นี่เลขมันเน้นมันบ่
ครับ
7 8 9นี่มาตัวหนึ่ง
ครับ
ตัดเลยมันตัด8เลยเห็นบ่
ตัด8เหลือเก้าอันของงวดนี้แม่นบ่
มันตัด ครับมันตัดออกแล้ว
อืม ตัด8ออก
ครับ
ครับ
เหลือเก้านะ
เหลือเก้า อืม
เด่นเก้าตัวเดียว
มัน7 8 9
ครับ
ชนกันที่เก้า
ครับ
ก็เลยได้เก้าตัวเดียว
ครับ
อืม
อืม
บาดนี้ปุ๊บเห็นบ่
ครับ 34 34 57
ตัวนี้นี่สูตรที่เอาให้เบิ่งมาโดนๆ
ครับ
ตั้งแต่งวดเห็นว่างวดนี้ได้มาตัวนี้ นาสิไปล่าง
ก็คือ3กับ4
นี่เห็นว่านี่เรา นี่เห็นว่า
ครับ
นี่มันต้องยืนอยู่ล่าง
5 6 7
ครับตัวประกบมัน
ประกบกับ2 3 4
ครับ
โอ้นี่ล่าง
นี่มันที่ซ้ำนี่
ครับ
แต่ว่าเขาเด่นเกียร
ครับ
เด่นเกียรมาเรียนเอาเกียรเรียน
เอาต่อวิ่งคือให้3กับ4คือบ่ให้วิ่ง7
สูตรนี่มันสูตรที่บางหนึ่งเด้สูตรที่มันได้8กับ9นะ แล่นขึ้นบนขึ้นล่าง
ครับผม
นี่ มันทิมก็ได้
ครับ
สูตรนี้มันทิมก็ได้ มันกระส่วน งวดนี้ตัวมันสิแล่นทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
ตัวนี้ผมคิดว่า3นี่นะทั้งบนทั้งล่าง
3 เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอนะครับชุดบนชุดล่างเซียนส่องดาวนะครับ17 มกราคม67ครับ วิ่งบนเด่น9รอง0ครับ3ตัว793 593เน้นที่593นะครับ โอ้ชนกันที่3
ยาว มันบ่หลุดจักเทื่อ
เพิ่นว่า3นี่มาบนมาล่าง นะครับจับคู่90 91 92 93 94นะครับให้เน้นนี่นะครับผมเน้น93ตัวเดียว นะครับ92 94แต่เซียนส่องดาวว่า90 91ไม่น่ามานะครับนัก
เพราะว่าเฮาต้องว่างไปตามสูตร
ครับ
ถ้าสิให้หน่อยหางปัดงวดนั้นตัดไปบ่ได้บัดได้6หางแม่นบ่เอาคือเจ้างวดนั้นคือให้หลาย แท้งวดนั้นคือให้หน่อยว่าแม่นบ่ล่ะที่จริงผมจะปล่อยตามนี้นี่
อยากปล่อยแค่92 93
ค่ะ
เอาท่านผู้ชม
ที่จริง
ชุดบนเน้น92เน้นคักๆคือ93นะครับผมล่าง
39
93 39กลับตัวด้วยนะครับ93กับ92ล่างวิ่ง3กับ4ครับ53 63 74 72 73เส้นสองดาววาเน้นกันนี่แหละครับ74 73กลับตัวน้ำเด้อท่านผู้ชมเด้อแคปหน้าจอครับผม นะครับเอาผู้ใดหายังท่านได้มั่นใจก็แคปไปเบิ้งหาผู้ใดชอบก็จัดเลย นะครับไก่หอดมือมาแล้ว17 มกราคม67ครับผม เอาขอบคุณเซียนส่องดาว
ค่ะขอบคุณค่ะ
ต้นปีแล้วครับผมปีใหม่แล้วน่าจะเดินดีน่าจะแตกครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ